สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube Forestly ซึ่งคุณ Forest นะครับได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวโฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนาม หลังจากที่เขาอยู่เมืองไทยแล้วไม่ได้ออกไปไหนมาเป็นเวลา 1 ปีครึ่ง ซึ่งในวิดีโอนะครับ คุณ Forest มีผู้ร่วมทางอีกคนหนึ่งก็คือคุณอีวาน ซึ่งก็เป็นเพื่อนของเขา โดยเป็นวิดีโอซึ่งมีการเปรียบเทียบระหว่างไทยและเวียดนาม ซึ่งในวิดีโอนะครับ คุณฟอเรสต์ได้เดินเล่นในย่านท่องเที่ยวที่มีชื่อว่า District 1ในนครโฮจิมินห์ และเขาก็มีการพูดถึงเรื่องทางเท้า ซึ่งเขาบอกว่าทางเท้าของที่นี่ใหญ่กว่ากรุงเทพและรวมถึงมีต้นไม้มากกว่า และนอกจากนี้เขาและเพื่อนก็ยังมีการไปท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวดังๆในนครโฮจิมินห์นะครับ และเขาก็ยังพูดเล่นๆว่า ไม่แน่เขาอาจจะตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ได้ ยังมีการเปรียบเทียบอีกหลายอย่างที่เขาพูดไว้ในวิดีโอนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถตามเข้าไปดูกันได้ตามลิงก์ที่ผมจะวางไว้ในช่องคำอธิบายนะครับ ซึ่งหลังจากวิดีโอดังกล่าวก็ได้มีชาวต่างชาติและบางส่วนก็เป็นชาวเวียดนามที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ทั้งในส่วนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยในสิ่งที่เขาพูดนะครับ แล้วก็รวมถึงการพูดถึงการเปรียบเทียบระหว่างไทยและเวียดนาม แล้วก็การเปรียบเทียบระหว่างกรุงเทพและไซง่อน ซึ่งแต่ละความคิดเห็นนะครับก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับว่าชาวต่างชาติและรวมถึงชาวเวียดนามที่ได้ชมวิดีโอดังกล่าว พวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันได้เลย โดยท่านแรกนะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า ผมไปเที่ยวไส้งอนเมื่อหลายปีก่อน และตอนนี้คุณก็พูดถึงมัน ผมเห็นด้วยว่าทางเท้านั้นค่อนข้างกว้าง แต่มันก็ไม่ใช่ทุกที่ โครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดในไส้งอนนั้นเก่ากว่า และได้รับการดูแลน้อยกว่าเมื่อเทียบกับกรุงเทพ ของบางอย่างดูเหมือนจะไม่ได้รับการบูรณะตั้งแต่ฝรั่งเศสจากไป แน่นอนว่ากรุงเทพนั้นรวยกว่า จึงอธิบายสิ่งเหล่านี้ได้ และการจราจรที่ไส้งอนก็น่ากลัวกว่ากรุงเทพมาก อย่างน้อยกรุงเทพก็มีทางข้ามถนนบนพื้นดิน และรวมถึงสกายวอล์กและสถานีรถไฟฟ้า BTS ที่คุณสามารถใช้ข้ามถนนได้ ในไส้งอนคุณต้องพึ่งตัวเองและอธิษฐานให้คุณข้ามถนนโดยไม่ถูกชน โดยรวมแล้วผมชอบไส้งอนมาก และมีช่วงเวลายอดเยี่ยมที่นั่น ถ้าไม่มีสงครามไส้งอนอาจจะสวยและน่าหลงไหลมากกว่านี้ และบางทีอาจจะดีกว่ากรุงเทพ ผมคิดว่าไส้งอนและเวียดนามโดยทั่วไปมีศักยภาพมาก และชาวเวียดนามสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ หากพวกเขาทำมันได้อย่างถูกต้อง โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ช่วงเวลาสั้นๆของคุณในโฮจิมินห์ซิตี้คือการมองเวียดนามผ่านเลนส์ ที่นั่นโครงสร้างพื้นฐานแย่กว่าประเทศไทย ผมอาศัยอยู่เวียดนามมาเกือบ2ปีแล้วและจะกลับไปในเดือนสิงหาคมแต่ผมจัดอันดับให้ประเทศไทยอยู่เหนือกว่าเวียดนามทุกครั้ง ผู้คนอาหารและวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันคือความแตกต่างระหว่างไทยและเวียดนาม ซึ่งแฟนของผมที่เป็นชาวเวียดนามเธอรู้ดีถึงสิ่งนี้ และชาวต่างชาติท่านนี้ยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า แน่นอนว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการรับรู้และประสบการณ์ของคุณและมันก็มีจุดที่แตกต่างอยู่มากมาย ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของการเสียชีวิตจากการจราจร แน่นอนว่าสถิติแสดงให้เห็นว่าการเสียชีวิตจากการจราจรต่อหัวของประเทศไทยนั้นสูงกว่า แต่ผมไม่เชื่อว่าจะมีสถิติใดออกจากเวียดนาม คุณสามารถค้นหาวิดีโอการเสียชีวิตจากการจราจรในเวียดนามได้นับไม่ถ้วน กฎหมายจราจรเฉพาะในเวียดนามเพื่อให้ตำรวจสามารถหาเลี้ยงชีพได้ด้วยการติดสินบน ที่นี่ไม่มีจิตสำนึกในเรื่องของการจราจรและสามัญสำนึกสำหรับผู้ขับขี่ชาวเวียดนาม ยานพาหนะที่ใหญ่กว่าทำทุกอย่างที่ต้องการโดยไม่คำนึงถึงกฎหมาย แต่สำหรับประเทศไทยจำนวนผู้เสียชีวิตที่สูงเป็นเพราะว่าชายหนุ่มที่เมาสุราบนมอเตอร์ไซค์ และชาวต่างชาติท่านนี้ก็กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถจัดการได้ง่ายกว่าผมเคยขับรถจากภูเก็ตไปเชียงรายหลายครั้งด้วยมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ ผมไม่เคยกลัวเรื่องความปลอดภัยเหมือนกับที่ผมกลัวในเวียดนาม ครับผมหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับ โดยท่านแรกเขาบอกว่า ในประเทศไทยถ้าคุณถูกชนคุณก็ตายแต่ในเวียดนามถ้าคุณถูกชนคุณก็มีชีวิตรอดไปอีกวัน เพราะว่าในเวียดนามคนขับรถช้ากว่าคนไทย ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุในเวียดนามส่วนใหญ่สามารถลุกขึ้นได้แต่ในไทยจะมีเลือดเต็มไปหมด ในเวียดนามถ้าคุณไม่ขับตามกระแสคุณจะพบกับเรื่องที่เลวร้าย ชาวต่างชาติท่านต่อไปที่ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนะครับท่านนี้เขาบอกว่า ผมเคยไปมาแล้วทั้งสองประเทศถนนในไทยดีกว่าเวียดนามมากและส่วนใหญ่เป็น4เลน ในเวียดนามมอเตอร์ไซค์อาจขับไม่เร็วเท่าประเทศไทยแต่ไม่ใช่กับรถยนต์ขนาดใหญ่โดยเฉพาะรถบรรทุกหรือรถโดยสารที่ขับแซงอย่างอันตรายบนถนน2เลน คุณต้องหลีกเลี่ยงและมีสติตลอดเวลา ในเมืองไทยถ้าคุณขับตามกฎจราจรและความเร็วต่ำตามที่กฎหมายกำหนดและมีสติสัมปชัญญะด้วยมันก็จะไม่มีปัญหา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปที่ได้เข้ามาตอบกลับอีกสักความคิดเห็นนะครับท่านนี้เขาบอกว่า ผมเคยไปทั้งสองประเทศหลายครั้งแล้วและผมคิดว่าประเทศไทยมีความทันสมัยมากกว่าอย่างแน่นอน ทั้งสองมีประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันอย่างมากมายยิ่งกว่านั้นประเทศไทยจะสนุกมากกว่าเมื่อพูดถึงสถานบันเทิงยามค่ำคืนแล้วก็เรื่องของปาร์ตี้คุณจะไม่เห็น ladyboy ในเวียดนามอย่างแน่นอน โอเคครับแล้วมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า เคยไปมาแล้วทั้งสองประเทศโดยรวมแล้วประเทศไทยดีกว่ามาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปซึ่งความคิดเห็นนี้จะเป็นของชาวเวียดนามนะครับ โดยท่านนี้เขาบอกว่า มันโอเคในปี 2000 ฉันคิดว่าไทยนำหน้าเวียดนามมากกว่า 100 ปี ฉันมีความสุขเมื่อเวียดนามเห็นประเทศไทยอยู่ตรงหน้า ฉันเสียใจที่เวียดนามมีสงครามและมีความตายมากมาย คนเวียดนามไม่ได้รับการศึกษาที่ดีมาเป็นเวลานานเนื่องจากสงคราม นักวิทยาศาสตร์จากเวียดนามใต้ก็ได้ออกจากประเทศไปซึ่งมันเป็นเรื่องยากสำหรับการพัฒนาประเทศ และนั่นมันยังคงส่งผลกระทบต่อการศึกษาในภาคใต้จนถึงขณะนี้ ฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันยังเด็กครอบครัวของฉันมีข้าวไม่พอกินมันแย่มาก นั่นก็เป็นความคิดเห็นจากชาวเวียดนามนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวต่างชาติท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ครับว่า ฉันเห็นด้วยว่าประเทศไทยดีกว่าเวียดนามในเรื่องของการเกษียณอายุ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมอยากให้คุณอยู่ที่เวียดนามประมาณ1ปีก่อนแล้วค่อยกลับมาทบทวนใหม่ระหว่างเวียดนามกับไทย ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีชาวต่างชาติเข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่า เห็นด้วย 100% ผมคิดว่าเขามีความรู้ไม่เพียงพอ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ความเห็นเกี่ยวกับการเปรียบเทียบไส้งอนและกรุงเทพนั้นไม่ค่อยจะถูกต้อง คุณควรทำวิดีโอเปรียบเทียบหลังจากอยู่ที่นั่นนานกว่า1สัปดาห์มากกว่า ความคิดเห็นต่อไปครับ โอ้พระเจ้าทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางเท้านั้นมันจะดูมากไป ฉันอยู่ที่กรุงเทพตอนนี้ที่ย่านพระราม 9หลังจากกลับมาจากไส้งอนและดานัง1เดือน กรุงเทพมีความทันสมัยและดีกว่าสำหรับฉันและฉันก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเดินในกรุงเทพ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ คุณอยู่แถวๆนั้นเพียง5นาทีโดยทั่วไปแล้วไม่มีทางเท้าในเวียดนามคุณโชคดีที่ได้เจอใน District 1ทางเท้ามีในบางพื้นที่เท่านั้นแต่ส่วนใหญ่มันพังเมื่อออกไปนอกพื้นที่มากขึ้น ลองเดินไปสัก 200-300 เมตรจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวรับรองเลยว่าคุณจะได้เห็นความแตกต่าง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมเพิ่งออกมาจากเวียดนามที่นั่นเทียบไทยไม่ได้เลย ประเทศไทยดีกว่าในทุกๆด้าน ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ มีชาวเวียดนามท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็น โดยเขาบอกไว้ว่า นี่มันชัดเจน อย่างไรก็ตามเราไม่ได้พูดถึงเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐาน เราภูมิใจในความเป็นมนุษย์และการอาศัยอยู่ในเวียดนาม เวียดนามมีความยากลำบากที่ต้องเผชิญในประวัติศาสตร์ แต่เราจะก้าวข้ามมันเพื่อสร้างประเทศ เรามีสิ่งล้ำค่ามากมายที่ประเทศไทยไม่เคยมี และเราจะทำให้ดีกว่าประเทศไทยในอนาคต มีชาวเวียดนามอีกท่านที่ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนะครับ เขาบอกว่า หลังจากที่อาเซียนผ่อนคลายนโยบายการเข้าเมือง ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางของผู้อพยพและแรงงานผิดกฎหมาย และเป็นศูนย์กลางของคนไร้สัญชาติจากเมียนมา เชื่อฉันเถอะว่าเวียดนามจะมีความมั่นคงมากกว่าไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ตอนนี้คุณกำลังเดินไปรอบๆพื้นที่ท่องเที่ยว แน่นอนว่าทางเท้านั้นจะดี คุณลองไปที่เขตอื่นๆที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว มันแทบจะไม่มีทางเท้าให้เดิน และผู้คนก็ฝ่าฝืนกฎจราจร กล้องของคุณจะถูกกระชากออกจากมือคุณภายใน 5 นาที ผู้คนหยาบคายและไม่เป็นมิตร ลองอยู่ในย่านที่พักอาศัยสัก1 ปีแล้ว ลองดูว่าคุณจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเวียดนามอย่างไร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า เพื่อเป็นการแสดงความคิดเห็นและให้ความยุติธรรมกับประเทศไทย District 1 ไม่ใช่ตัวแทนของทั้งหมด คุณจะต้องตรวจสอบพื้นที่อื่นๆ ก่อนที่จะอธิบายโฮจิมินห์ซิตี้ได้อย่างถูกต้อง ซึ่งสิ่งนี้มันเล็กน้อยมากถ้าจะเปรียบเทียบกับกรุงเทพ District 1 เป็นเพียงเศษเสี้ยวของวัฒนธรรมที่ดีและไม่ดี แต่ว่า District 1 นั้นง่ายที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยว และจะช่วยให้คุณเดินทางเข้าสู่เวียดนามได้อย่างสะดวกสบาย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้มาจากชาวเวียดนามจากไซงอนนะครับ ความคิดเห็นนี้น่าสนใจครับ โดยเขาบอกว่า ชอบวิดีโอเปรียบเทียบของคุณ แต่ฉันเป็นชาวไซงอน และประเทศไทยดีกว่าเราอย่างมากอย่างแน่นอน อย่างน้อยพวกเขาก็มีอิสระ พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามทำลายโครงสร้างและสิ่งอำนวยความสะดวกของเรา แน่นอนว่าทั้งหมดที่คุณเห็นเป็นเพียงเศษเสี้ยวจากขนมปังชิ้นใหญ่ ซึ่งมันสดและดีจากภายนอกแต่ภายในเน่า คุณลองสำรวจด้วยตัวคุณเอง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ทางเท้าไม่ได้อยู่ที่ถนนสายใหญ่สายหลักที่มีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เต็มในเวียดนาม ในประเทศไทยคุณสามารถเดินตรงไปข้างหน้าโดยไม่ต้องถูกบังคับให้เดินบนถนน คุณสามารถเจอสิ่งเหล่านี้หลังจากที่คุณไปสำรวจมากกว่าจุดศูนย์กลางของเมือง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมอาศัยอยู่ในเวียดนามมา 5 ปี และผมอาศัยอยู่ในประเทศไทย 1 ปี ผมชอบประเทศไทยมากกว่า เพราะว่าผู้หญิงในประเทศไทยมีความเป็นมิตร และพอจะพูดภาษาอังกฤษได้บ้าง และวัฒนธรรมของพวกเขาก็ไม่ค่อยอนุรักษ์นิยมมาก ถึงแม้ว่าจะพูดได้ว่าเวียดนามอาจจะเป็นที่ที่น่าเกลียดที่สุดที่ผมเคยเห็น ก็คือไม่มีอะไรให้ดูเลย แต่ต้องบอกว่าผู้คนในเวียดนามนั้นน่ารักและมีความสงบสุข เท่าที่ผมเคยเจอมา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวต่างชาติท่านนี้เขาบอกว่า เวียดนามเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ ผมตั้งใจที่จะเกษียณอายุในเมืองชายทะเลที่สวยงามอย่างดานัง แต่ว่าก็เกิดการระบาด และหลังจากนั้นรัฐบาลของพวกเขาก็ไล่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ออกไป โดยการไม่ต่ออายุวีซ่า เรื่องนี้มันแย่มากสำหรับผู้ที่อยู่ที่นั่นก่อนโควิด ที่ต้องถูกบังคับให้ออกไปจากเวียดนาม โดยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน และผมก็คิดกับตัวเองว่าจะเชื่อได้อย่างไรว่ารัฐบาลเวียดนามจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีก ดังนั้นผมจึงตัดสินใจเกษียณอายุในประเทศไทยแทน ซึ่งประเทศไทยมีโครงการวีซ่าที่เหมาะสมสำหรับเราผู้เกษียณอายุ เวียดนามจะสามารถทำวีซ่าเพื่อเกษียณอายุที่เหมาะสมสำหรับผู้เกษียณอายุได้หรือไม่ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ความคิดเห็นนี้มาจากชาวเวียดนาม สืบเนื่องมาจากในวิดีโอคุณฟอเรสและเพื่อนได้มีการพูดถึงธงค้อนเคียวนะครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า กรุณาอย่าเยาะเย้ยเคียวและค้อนในเวียดนาม มันเป็นการไม่สุภาพและหยาบคายมาก คุณสามารถพูดเล่นเกี่ยวกับลัทธิคอมมิวนิสต์ในประเทศที่พูดภาษาอังกฤษได้ แต่กรุณาอย่านำทัศนคตินั้นมาใช้ในเวียดนาม โอเคครับ เราจะมาต่อกันอีกสัก 3 ความคิดเห็นนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า นี่เป็นเรื่องราวที่น่าตลกสำหรับการเปรียบเทียบ คุณสำรวจส่วนเล็กๆของเมืองแล้วมาเปรียบเทียบกับทั้งประเทศไทย คุณควรสำรวจทั้ง 7 เขตและออกไปสำรวจเมืองอื่นๆด้วย เช่นดานัง ยาจาง และฮาลอง มันจะดูแตกต่างอย่างมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่มันจะดูเอาไปหน่อย เมืองไส้งอน ร้อนและวุ่นวาย มันไม่ใช่ที่ที่ดีเลย อย่างที่เราเห็นในวิดีโอของคุณ เมืองนี้มันค่อนข้างจะน่าเบื่อ เว้นแต่ว่าคุณจะชอบดื่มราคาถูกและอาหารราคาถูก โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ก็บอกว่า รู้สึกเหมือนกับว่าพวกคุณนินทาลับหลังสถานที่แห่งหนึ่งที่คุณเคยกินดื่มนอนเป็นเวลาหลายเดือนก่อนที่จะมาเวียดนามอย่างตลกตลก คุณเพียงแค่เห็นถนนเพียงสายเดียวแล้วบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานดีกว่าประเทศไทย ผมได้ดูวิดีโอของคุณที่ประเทศไทยแล้ว หวังว่าพวกคุณจะสนุกกับเวียดนามมากๆ ครับผม และนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติและบางส่วนจากความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในวิดีโอของคุณฟอเรสลีนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับ Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ